อ่ะสบายดี
หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่อ่ะสิขึ้นแล้วสิ
อ่ะ ตอนนี้เจ้ขาวเพิ่นยังบ่มีเวลาเว้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ๊ขาวเพิ่นก็เป็นคนขับรถเป็นคนไปขายน้ำอยู่ทางงาน
สิไปเด้อสิไป เออ ขึ้นหมดแล้วขึ้นหมดแล้ว เบิ้งแล้วขึ้นหมดแล้ว ขึ้นหมดแล้วสิออกเลยเด้อ อืมออกแล้วออกแล้วสิไปขายน้ำกับบนส่งเนาะ ทีมงานเพิ่นหันอยู่พูดเพิ่นจะไปน้ำหลัง จะเอาไปก่อน
ให้เจ๊ขาวได้บุญหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุสาธุ
ให้รวยๆกว่าเก่า
กันร่วมด้วยช่วยกันแหละซอยๆกันหักแพงกันเฮากับมา
ให้ผู้บ่าวรอ
คือว่าวเลยเนาะคันเฮาบ่หักแพงเฮาบ่ได้มาบ่ได้ไปเลยได้กหักแพงกันเลยจังมาคือเจ้าเนาะมันให้มาเฮาก็มา
ๆอืม
อ่ะคือบ่ให้เขาจะมานั่งนะ
รู้จักนั่งก็จากนั่งตั้ง
เออเขายังนั่งข้างหลังเนาะไปทางนี้แต่ว่า
แมน
อืม
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเนาะกับเจ๊ขาว
นี่เดินทางเนี่ยเพิ่นกำลังพูดพี่ประสาททั้งพี่บะ
แมนแล้ว
เนาะ
เลี้ยว
เที่ยว อุ้ย รถกระแลนบ่หลายกันยังใครแน่มันนี่ มามาส่งสการแทนอีกครั้งทำอิฐอ่ะ
อันนี้บ้านหยังเจ๊ขาว
บ้านอ่าสีบุญเฮือง
โอ้บ้านสีบุญเฮือง
แม่ กินข้าวก็ยังมาแล้วซ้ำโอเคเนี่ย
สีบุญเฮืองนี่ขึ้นกับเมืองหยัง
เมืองอุทุมพร
โอ้
กินข้าวยังมาแล้วซ้ำ
ถือว่าพอดีเนาะของแซ่บๆเพิ่นเฮ็ดให้กิน
มันบ่ได้พอดีกินสองคำรอบก่อนกันสิสองคำกำลังกินสองคำคำซีบอกว่าไอ้ขาวเอาเมื่อเอารถกระบะเนี่ยมันมาขายน้ำเออรอบนี้กำลังกินสองคำเอารถออกแน่คอสีลงก็เลยแบบว่าไม่ได้กินเลย
โอ้ อืมอืม
ถ่ายกินบัตรเดียวพากลับ
แม่น
อืม
ขอลองกินจังอ่าแซ่บ
เออ
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะกับ
หนทางค่ะเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งหนทางบ้านเจ้าข่อยฮะนี่ฮันหันกล้องไปเบิ้งหนทางบ้านเจ้าข่อยนี่
อืม
อยากไหนหนึ่งไกลบ่
ได้ไกลสม
<laughs>
อันวิทย์นี่ไปตีวิทย์ไป
วิทย์นี่ไป
แม่
อันนี้กำลังจะเดินพากันเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าเจ้าออกมาจากมา
นี่ไทยใส่ น่าจะเป็นอันรักผู้ใดนี่เนาะแต่เฮือน
โอ้ยสามลักปูนเข้ามาเนี่ย
บ่อันอันภาษาหนนะ
อืม
เขาเข้าไปในบอลหรือแคมทางเลย
บ่แคมทางแคมทาง
เออได้เสียหอนนะเขาก็อยู่ในรถก่อนนะ
เด้บน
อ๋อ
บนเสืออัน สีพวก
ซีเอ็นนี่บะจอดอยู่บนนี้เลยบะ
แม่ เขาก็เข้าไปในบ่
เฮาถ่า
เขาขับไปในหรืออยู่ใส่
เฮาจอดดันถ่าย
เขาจอดอยู่นี่แล้วเขาเขาไปย่อเอาดีกว่าบ่หรือว่ายังไง
นี่ก่อน
จอดอยู่นี่แล้วก็อัน
คน
ใส่ถุงยางแล้ว
ธงยางเขาไปซื้อไหมเขาบไดมีธงยางเออซื้อแล้วบ่โอเคเขาจอดนี่
ชื่อแล้วชื่อแล้วแม่
เพราะว่างานมันอยู่ใกล้ๆนี่เฮาแจกอยู่นี่เลย
แล้วก็ใส่ อืม เออเพิ่นอยู่นี่เนาะ
ลงบ่ถ้าทามก็ก็ได้พวกนี้ก็
ถ้าว่ามันเขาทางป่ายังว่ามันอันนั้นเนาะ
ลงลุ่มบ่เฮ้ย เออเอาลงลุ่มลงข้าง
ลงดุมเพื่ออัน
ข้างเบื้องนี่เออไปคายน้ำ
อืม
ซบมาสิเจ้ากระแดดนะบ่
แดดเป็นยา คายน้ำก็ต้องแดด
โอ้
ท้ายน้ำก็ต้องแดดได้
โอ
แม่
ทุกคน
้
คุ้มกันเลิกเถอะได้บุญแต่เอารถสูงมา รถต่ำบ่ได้ได้ไปสิ
แม่ตำ เป็นยังใครอยู่ฝนบ่ตก
อันอยู่ปราสาทเพิ่นคือมีต้นมะพร้าวโคเนาะหลาย
เพิ่นมีหมด
แต่กี้พุ่นไหน
เจ้า
โอ
แต่แต่กี้ที่พุ่นเพิ่นบ่ได้ซับ
้ มันอยากคืออินทผลัมเนาะ
แม่น
แบบว่าอันบ่มีไผมากลเด้บ่มีไผมาขุดกิน
เออ
แม่นอินทผลัมใช่ปะ
บ่แม่น
อืม
โอเคจอดนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
มันจะมันขึ้นง่าย
เดี๋ยวมีแล้วก็ลงไปขาย
แม่น
อ่าตอนนี้จะพากันลงก่อนเนาะ
ลงไปก่อนแล้วจะไปแบบพาไปเบิ่งเนาะให้บุญส่งมาบุญส่งถือกล้องมันเลยก็ได้สิพาไปเบิ่งอันนะฮะ
โอเค
นี่ใช่เห็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งวะ
ตอนนี้กำลังมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อันสิทธิ์เขานี่บ่บัดลงศพเพิ่นมามันสิ
บัดรถลงคุณลงมาลงผลลงทางนี้ได้
เด้มาจอดนี่เอาหัวกัน
โอ้เฮาแดดได้เฮานั่งขายอันน้ำนี่ พูดเอาไปแล้วพูดก็ได้ตีบ่รถน่ะ
ไปทางไหน
เพราะว่า
มาถึงแล
อ่ะความบ่ความบ่
้ว
ความความ
ฮะ
เรียบร้อย
มีแต่ผู้โอละเนาะ
โอ้ละเนาะเขาก็เฮ็ดน้ำใหม่เห็นดิอันน้ำใหม่โลก
เออเฮดามีแล้วเอาเจ้ามียังมี
เขาขับรถบ่เป็นนะนะขับรถบ่ได้แข็งแรงคือชาวบ้านได้
โอ้ส่วนใหญ่นะมีคนขับให้
เรื่องจริง กับมีขับเองแน่อันนี้บอนอันเพิ่นเจ้ข้าวก็บ่เคยมาสิพามาเบิ่งทุกคนเพิ่นก็มาจัดหยังเรียบร้อยแบบนี้แหละ
เอา
เนาะ
เป็นหมู่บ้านที่คนเข้าไปไม่มีใครอยากออกมา
บ่เป็นหมู่บ้านทุกคนต้องเข้าไปแต่เข้าไปแล้วออกมาบ่ได้เออกันเลยเจ๊ขาวก็เลยบ่เข้าไปซะปะ ขายน้ำขายในกันนะมีแต่พูดสาวๆงามๆพูดนะครับ
สาวงามๆ
มาเด้อมาเด้
วนๆนี่เนาะ
ขายน้ำแต่คนงามๆเด้
อซื้อน้ำเด้อ
เออ
อ
ซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำเด้อ
ซื้อน้ำเนาะ เอาบุญส่งบอกกินน้ำบ่ เอาคือบ่ไหลสดไหลเลยไหม
ซื้อแต่แม่ขายนี่ไหม
เออ
คนไกลคนสิมาก่อน
ขายแน่ขายเพิ่นแน่
ขายเพิ่นแน่เจ๊ขาวก็มาก่อนทีมงานเพิ่นมาซื้อซอยกันไหม
ซื้อซอยมาอีก
มาอีกเนาะ
น้ำตัวน้ำมา
อู้คือเย็นเย็นโคตรเย็น
น้ำธรรมดา
เย็นเลยดี
เอาน้ำธรรมดา
เพราะว่าเขาต้องมาก่อนนะมาขายเตรียมเพิ่นแห่มาเด้
ขายแถวนี้
เตรียมขายน้ำ เอาน้ำให้อาจารย์แม่เอาผู้ชายไปเนี่ย ผู้ชายไปให้เพิ่นนะเออเพิ่น ฮะจ่ายแล้ว
เนี่ยครับบอกเลย
เออ
เนี่ยครับบอก
จ่ายแล้วค่าน้ำฮะมื้อนี้มาขายน้ำโดยเฉพาะได้
มาขายน้ำเหรอ
เออมาขายน้ำมื้อนี้มาขายน้ำ
เจ๊ขาวนะทุกคน
เจ๊ขาโอ้สบายดี
เจ๊ขาวคนสวย
สบายดี กล้องส้นกล้องมากิน <laughs> มีกล้องส้นกล้องเลยเจ้าเฮานะ
พักเด้อเนาะ
อืมไปเข้าไปทางในคนกระลายเนาะอันอย่าง
เชียงหงก่อนเด้อ
บอบเป็นย่างโลดย่างโลดย่างโลดแซ่บบอซื้อแล้วจ่ายแล้วเงินค่าน้ำหันจ่ายแล้วจ่ายแล้วอืม
มาหลากหลายน้ำน้องบ่เคยมาจากเถื่อแต่ครั้งแรกทางส่งส่งเรากินน้ำคือกัน
บ่ อ้าวบิ๊กบ่ได้มาใช่ปะ
ที่ได้มาร่วม งานทางบ้านเพิ่น
สบายดีคุณพี่
เด้อสบายดีอันนี้ส่งมาส่งหลอกกินเด้อ
เออ
ไอ้บ้านนอกเด้อ
เนี่ยเงี้ยเฮือนดี
พี่ยอนเฮือนดอง
ที่เงี้ยเฮือนดองตัวผุดพองย้อนเฮือนกำเนาะเออเดี๋ยวเจ๊ข้าวก็จะพาไปเบิ่งด้านในเนาะทุกคนกับพิธีอยู่อยู่ลาวกับอยู่ไทยสิคือกันบ่แต่ละบ้านแต่ละเมืองฮีตคองประเพณีเพิ่นบ่คือกันเด้อทุกคนเพิ่นก็สิอันนั้นกับครั้งแรกที่เจ๊ขาวมาถ่ายเรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้ครับบ่แม่นหักแพงมายังกันเจ๊ขาวกันเนาะก็คือว้าวแหละทุกคนแบบเป็นแบบป่านะบ่ได้เป็นแบบเมนคืออยู่ไทยนะ
อืม
บ้านเฮามีแต่แบบนี้นะนอกจากอยู่
บ้านเฮาแน่นี่แหละ
อยากอยู่ตัวเมืองใหญ่หรือว่าจังใดแบบนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าให้ทางทางประเทศฮีตของทางลาวเฮานี่เพิ่นก็จะให้ผู้ที่เสียชีวิตน่ะเลือกเองว่าตัวเองอยากจะอยู่บ่อนใด
บ่อ๋อต้องโยนไข่ก่อนวะ
บ่แม่น แม่นต้องเสี่ยงไข่เพิ่นเอิ้นว่าเสี่ยงไข่ไข่แตกอยู่บ่อนใดก็อยู่บ่อนนั้น
เออ เขาอยู่บ้านนั่นแม่นบ่
อ่าบ่แม่นว่าสิอยากอยู่ไสก็อยู่สิจูดไสก็จูดบ่แม่นเดะพี่น้องบางทีก็เพิ่นเลือกเอง
อืม อืม หาไผ
พวกไอ้ถึงอ่ะ
มาบ่
อันขอถามในช่องใดก่อนนี่จะมันหล่อแท้
หล่อ
บาล่า
น้อยเบาลาวโอ้หากเห็นตัวจริงกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เอานี่ไปเห็น เพิ่นมาหลายๆก็ เห็นบ่เบาอ่า
อ่ะผู้ข้างหลังบ่หล่อบ่จะบ่เห็นบ่นี่ข้างหลังนี่นะข้างนั้นก็หล่อนี่
ใช่ โอ้สบายดี <laughs> สบายดีเด้อซ่อมหยังเนาะนี่
บ่สุคนอินดี้เนาะ อ้ายกับน้องนะฮะฮักหน้าบ่คือกันปานใด
ได้ยินแต่ บ่
อืม
เพิ่นไปทีมงานที่เพิ่นไปมีแต่ผู้หล่อๆ
อ้าวมาแล้ว
สบายด
สบายดี
ี
โอ้อาโกยตัวจริงป้าสบายดีฮักก็
สบายโทรไป อันนั้น
สบายด
เห็นบ่าวอาโกยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ได้เมียงามแต่
ี คนหล่อเนาะ
เออ
อืมหล่อมีตาเขียวอีกเนาะ ต้องใส่แบบว่าเมื่อจักโมงเมื่อเช้านี่
อันนี้ ถึกถึกอันผู้สาวตี
แม่นบ่
แม่
เรื่องจริงบ่
แต่เมียอย่างนำ
แม่
ตึกบ้าน
คนอยู่ได้นี่แม่นบ่
เออเตบานเออเสื้ออยู่ เพราะว่าอลิต้าบ่ได้เป็นคนรุนแรงแบบนี้เนาะเขา
ซื้อเพิง
โกยคนหล่อเนาะ
ต้องเข้ากลางกันเนาะเขาทีมเดียวกัน
เขาบ่ได้เป็นคนมัก
เขาบักดีมไปใส่วะ
เด้
บ่สุก
โอ้เมียเพิ่นก็สำเลาเอาเลยพี่น้อง
บักดีมดิ
เมียบ่าวอาโกย
เคยมาเพิ่นกันนะ
บ่ได้ก็
ตอนนี้ก็ยืนกับคนสวยเนาะ
อืมจะร้องไห้
เพราะนั่นแหละ
อีตน
ที่ต้นเลย
เอาผู้ให้นี่เป็นลูกลาวบ่หรือเมีย
แม่ลูกสาว
ลูกสาวคนที่คนคนหล่าคนนี้ฮะ
สาวละ
ลูกสาวหล่า
อ่าบ้าน
เป็นทำพิธีอยู่ทุกคน
บ้านศรีบุญเฮืองบ้านศรีบุญเฮืองใกล้กับเชโน
เอามาเอาคนดี
ค่อยนะเป็นลูกเป็นตาเป็นเฮาคือกันก็ได้ฮะมันเป็นคนนอกเขายังแบบรู้สึกวิววิว เป็นไง ไปยายุ่นมีแล่นยังไป ตก ตกใจยันยุ่น
ตัวเราประมาณโยน
ฮะ
โยนแบบ
คือคือเสร็จเป็นบ้านตกใจหมด
มันว่าอยู่อยู่
บ่ได้ <laughs> ไปถือ เด้งต่อเลย
เกือบลุ้นเลย
น้อยเนี่ยบ่ใส่หมวกก็ได้เนาะเพราะมีปะมีกระบังอยู่
เออกระบังลม
มีกระบังอยู่
กระบังลม กระบังลม
ไปฮะก็ไปว่างเลยปะ ฮะก็ว่างก่อนเนาะเพิ่นว่างแล้ว ยิบเลยแต่ว่า ให้เพิ่นนั่นทีมงานเพิ่นว่างก่อน
เรียบง่ายเนาะทุกคนเนาะประมาณ บ่ถึงสิบนาทีเนาะ พาสวดมันก็ว่างตรงไม้จันทร์ได้เลยเนาะ ใครอยู่พิธีรีตองมันบ่หลายคืออยู่ไทยนะอยู่ไทยแบบ
แม่นแม่น
ไทยแบบโดนอ่ะ แต่พาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
บ่
เอออีนี่คือคราวเดียววะ แล้วกันหมดแล้ว
อันนี้เพิ่นเข้าขึ้นประเทศกับแป๊บเดียวเนาะ
เออ
ไปเกิดที่ทึกซุกเด้อพอเด้อ
ขาว
ก็รอเพิ่นแป๊บนึงไปอยู่ห่มก่อน ไปยืนอยู่ห่มก่อน ฮะ
มันธรรมดา
กล้องส้นกล้องบ่กล้องส้นกล้องบ่ นอนจากโมงเช้านี่บิ๊ก
แม่นและ
ข้อยบ่ได้นอนซ้ำนะ
แม่นบ่
มึงเสงให้กูตาย
มัน
อ้าวผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ฮะ
บ่ติ นางสับเปลือ
ข้อยเอาไว้สิกินพอดีฟ้าวมา
บ่แกงหน่อไม้หั่นเพราะหน่อไม้อยู่ข้างเฮือนหน่อไม้บงบงบงหวานเด้มันบ่ต้องต้มหลายแกงได้เลยสบายดีสบายดีเด้อกล้องส้นกล้องกับอากอยเมื่อกี้
เป็นยัง
ส่องกล้องต่ำกัน
<laughs> กล้องแม่ เห็นเห็นแฟนเจ๊ขาวแล้วทุกคนอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มเลย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้แฟนเจ๊ขาวเด้อ
แฟนเจ๊ขาวเด้ออันนี้เด้อฝากเนี่ยฝากตัวนี่เด้
เออ แม่
อ
<laughs> ปากหวานดี ฮะ ตาเจ้าฝนเนาะ <laughs> บรรยากาศทุกคนเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็ล้างไม้ล้างมือเนาะกับประมาณนี้แหละทุกคน จักหน่อยเพิ่นกันนะ ให้เบิ่งบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ไปว่าไปวางแบบว่าดอกไม้จันทน์นั่นแหละอยู่ไทยเนาะอยู่ลาวเขาก็เอิ้นวางดอกไม้ อ้าวเฮ็ดหยังคือเอาไม่เป็น <laughs>
บ่
เมื่อกี้กูสิเฮ็ดบ่ได้นะบักอันนี้นะ
เข้าไม่ตายบ่
เมื่อคืนนี้ไปเข้าห้องกับบอใครให้ ตอนเจ็ดโมง
เจ๊ขาวหรูไปเจ้ามาคืน
เออ ไปตอนเจ็ดโมงเนาะ จุเพิ่น มีแบบว่าบ่เปิดห้องให้
เปิดอยู่
ตอนใดตอนตอนใด
เอฟ ซี เด้อดีเด้อ ตลกหลายๆ
เห็นแล้วบอกนี่บอกอันนั้นในแฟนเจ๊ขาวอันนี้แฟนเจ๊ขาว
แฟนจะขาวบ่นี่โอ้ทำไมได้แฟนหล่อแท้
มันเบิ่งนะ แฟนหล่อเนาะ
หล่อแฮงเลย
เบิ่งบางคนกระตาเขียวใส่ดะ
ไปไปไปปงถูปงเทียน
เอาปงทุนกันตอนนี้ก่อนเนาะ นะ เบาดีมคนหล่อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้งานปลงศพ มีแต่ผู้หล่อๆเพราะว่างานปลงศพอ่าพ่อบ่าว
คำสีบานทีน
คำสิงคำสิงเด้เนาะ
คำสี
โอ้คำซีไปเว้าคำสิง
คนสวยกันเห็นบ่เขาก็เขาต้องประกบกับคนสวยละกล้องคนละหน่วยละเลยอืม
เพราะว่าทีมงานจะเพิ่นไปนำกันทำชมยูทูบจะเพิ่นมีแต่คนหล่อๆนะพี่น้อง งามไปนำกันอันนี้ยืนทางหน้าเขาในแม่เมียบ่าวอาโก้
ไม่ติ้วอีกแล วนี่ไปจับเอาในใส่นี่บ่แม่นไม่
เขาต้องก่อนเขาไปเขาต้องไปล้างมือก่อนใดอย่าเผาเสร็จอย่าเผาเสร็จล้างมือก่อน
คุณพี
อย่าเผาเสร็จล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
เสร็จแล้วบ่ยันไปลงไม่ติ้วได้เราจับ
เออไม่ติวะ
เออลงจับเมียเงียบตึบเลย
บ่จับดอก
สักบ่ได้ออกเลย สักบ่ได้ออกล่างบ่ได้ออก
นี่แหละตกลง คำซีขอคำซี
ว่าไปไปแล้วเป็นอย่างอืม จ่ายแล้วเนาะรักรักเกิดพ่ออันนี้เนาะ
โอ้เจ๊ขาวแพ
อืม
ง
หน้าเข้ากันอู้อู้ เออ
หึ
เป็นเนี่ย
ตัวซะ
บ่หาคลิปเลี่ยนกูเห็นแต่เจ้าใส่เสื้อตัวนี้ได้บ่ที่ช่องแม่เต็ม
เป็นเนี่ย คลิป คลิปเฮแอมเบอร์แวนเสือเฮงเด้
เสือมาเนาะเสือ
เสือมานเสือมานเสือ อยากวิวลาย
มันกันหนาวนำหั่นน่ะมันมันแบบเย็นมันบ่ร้อนเกินไปนะคือจังซี่มันก็ร้อนนี่จังซี่นี่มันหนาเกินไปอะ
อืมอ่ะ เออ อันนี้กันนะมันบ่ฮอดบ่ลองมาให้ห่มมึงฮะ
แม่น
ลองมาให้ห่มมึงเฮ้ย
เอาโทรศัพท์
เอาแล้ว
อืมเห็นบ่ห่ม หน้าบ่คือกันปานใดเนาะ
ไปอยู่ห่านปิ้งไก่
อยู่น้องสาว
สิไปกินปิ้งไก่น้ำนะเดี๋ยวนี้
ได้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 
บ่อยากกินปิ้งไก่อยากกินเจ๊ขาวแทนได้บ่
ได้ได้ได้
กินน้ำเด้อ
ไปไป
เจ้าข้าวนี่เนื้อหอมขนาดเนาะ
เนื้อหอม
ไก่เขาก็บ่อยาก
ใจเขาบ่อยากเห็นบ่ เห็นพูดละหล่อเนาะขั้นได้สักคืนหนึ่งแต่สีนั่นเนาะ
ก็สิมาอันจ้ะเนาะ
เป็นหยัง
ได้สิมานเนาะ
สิเอามานให้ดอก
เมื่อเมื่อใด
ซ้ำเมื่อจะมาหน่อยแล้ว
มื้อใดก็ได้ที่เจ้าสะดวก
เมื่อวันใดสะดวกสะดวกตลอดไปตอนนี้ก็ได้ปะเพราะว่าแล้วเวียกเลย
โอ้สวยแห้งที่
โอ้ยยังยังบอกโอ้แต่ละลืมโตนะใจเย็นเนาะ
ใจเย็น นั่น
อย่าด
มึงสิ
แหละนั่น
ราม่ากันเด้ออย่าดราม่าเด้ออย่าดราม่าเด้อ
ห่วยห่วยลูกกันแห้งนะ
อันนี้เพื่อความบันเทิงเด้อทุกคนเบิ่งเนาะบ่ให้สถานการณ์ตึงเครียด
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
สบาย
ทีมงานเพิ่นก็มายืนถ่ากันมาเดินไหม
ราคาจะไหวนะทีมงานก็จะขึ้นไปมีแต่พูดหล่อๆ
มาฮะ มีแต่คนละหล่อเนี่ยมายังบ่ครบจ้ะยังบ่ครบจ้ะยังบ่ครบยังหลายคนอยู่จ้ะ
คัดไปบ่เลือนน่ะนะ โอ้ย อันข้อถามในชุดเจ้าคัดกันไปบ่เลือนอะไรฉันว่ามีแต่พูดหล่อๆแก เดี๋ยวว่าไปทำการฉันว่ามีแต่คนหล่อๆ
จีนี่ว่ารับลังจีนี่ยังว่าดำมารีบักกันนี่
ว้ายังมาทันเอาจังดี เจ๊ขาวเหอะตาเจ้าเขียว
ไผเว้าไผเว้าบ่เคยมีแต่
ดำแม่งเลย มาบ่ได้
ได้ยินบ่
มีแต่คนหล่อๆสัตว์
เออก็แม่นบ่
อ่า เอฟ ซีเพิ่นก็ว่ามีแต่คนหล่อๆ
ดีมก็ได้ยินแต่ว่า
ได้ยิน
ได้ยินบ่เมื่อกี้นี่ฮะ
ได้ยินได้ยินว่า
มาตัดกระยาเด้อ
บ่ตัดอะก็บอกบ่ตัด
บ้านศรีบุญเรือง
เป็นหยัง เป็นหยัง
แบบว่าแบบ ตายตายมีแฮงบ่หรือว่าตาย
เอาอันนี้ธรรมดาเลยเออ คันคันใจมีแห้งต้องไปมือเดียวอันนี้ต้องคันไว้งานเนี่ยแม่นตายนะ ก็บ่คันมีแห้งคันมีแห้งก็ต้องได้อยู่เนาะ อุ้ย ตกใจหมดเลย
หมู่บ้านนี่ไผเข้ามาบ่เด้อไปจากคนเนาะ
เนาะก็เป็นวินาทีสุดท้ายเนาะ จะเฮาก็สิได้เนาะถอยหลัง
มาส้นทบ้านเฮาน่ะนะ
หึเขาจะเอิ้นว่าจังไดก็
อือหือ
เอิ้นว่าจังได
งานศพ
งานศพนี่
อันนี้ห้อง
อ้าวมาแล้วบ่
หากะมาฮอดแล่นมาแต่สวรรค์หากะฮอดนี่
ป๊าดที่โท นึกว่าถามอยู่เดินไปใส่เขาบ่เห็นจักโมงเมื่อมื้อเช้านี่
สิบสองโมงค่อยเมื่อ
เออกับพร้อมๆกันไล่ๆกันก็ซะ เนาะ
มีแต่งานเดียวนี่เนาะ
คนบนละ อืม
จับก่อนจับก่อน
เดยเดยเดย ผู้บ่าวทหารกายเมื่อกี้ก็จะเข้ากะจึ้งไว้ก่อนแล้วแหละ
ไปนำกันเบิ่งนำกัน
เอาถือให้เมียเนี่ย
เรื่องอะไร
มาเบบี
ว้าย
เมียกันไม่รักมือกัน
เจ้ขาไผเห็นยังก็ถือว่าอารมณ์ดีเนาะ
ฮะ เป็นไง
อารมณ์ดีวะ
อืม
เออเจอคนถูกใจ
เจอคนถูกใจเนาะ
อืม
อย่าลืมค่ะปิ้งไก่รอบก่อนที่ฝากไปกินเด้อ จื้อจื้อตะวัด เมื่อเข้าสนามกอล์ฟค่ะ
ทั่วครับปิ้งไก่วะนี่
แสดงว่ามาแถวนี้ต้องกินปิ้งไก่
ทวงค่าปิ้งไก่เดี๋ยวนี้เอาให้กินบริเวณให้ละล่าเดี๋ยวสมาทวงได้ดอกความเด้อ สกล เออ
นำมือแรงแล้วสิตอบแทนบุญคุณเนาะ
นั่นมันแรกตอบแทนเนาะ ขอบใจขอบใจ
ต้องแจได้ตามฮีตตามคองมั้ง
ไปแล้วไปแล้วเอาคือกดแล้ว
อืม
กดแล้ว
ทำไมมั้งอันนี้ฮีตคองเนาะต้องจงมาแจบักผีกกับเกลือซะก่อน
ที่ตำคลองเขา
หลังจากกลับมาจากป่าซ่า
อาจารย์ที่จำคลองพระเจ้า
เอาตามฮีตตามคองเพิ่นว่าแจเกลือแจบักอันพริก
หล่อแล้วขนาดข่อยยังมาก ขนาดข่อยยังมากเนาะ
เจ้ขาวก็มักบ่อาโกยนี่
บ่แม่นจะมักเบาดี
อ่าหมักบ่าวออกก้อย
โอ้ยจะมักเบาดีมันก็ว่าแต่เจ๊
หมักบ่าวออกก้อยคนลดน้ำหนักได้ตั้งแต่
เอามา
บ่อืมเฉพาะจังหลอกขึ้นกว่าเก่า
เป็นเจ้าของซาเนี่ย อ่าในในผู้อยู่เบื้องหลังซี อี โอ ซาสวรรค์เนี่ย
บ่ได้อยู่ทางหน้าเนาะ สาสวรรค์ดีทอก
เออซาสวรรค์ดีพอ
คนนี่ได้
สองอาสาสวรรค์
เออ
โอ
แม่นกินละดีนี่อยากลดพุงนี่
้
นี่พุ่งเจ้าใหญ่ๆอะกินโลด
พุงเจ้าใหญ่ๆนี่นี่เบิ้งนี่เบิ้งอลิต้าเบิ้งอันนี้เบิ้งเจ้าของแบรนด์นี่แหละ
ขอมีเงินซื้อก่อน
อันนี้ก็เสียครับสี
สบายดี
ฮะ ฮะ สิกลับเลยว่าอันนี้ก็จังหน่อยก็สิได้กลับเลย
ถามเมื่อกี้มาก่อน
ถ้าเพิ่นมาแต่น่ะก็สิกลับคือกันแหละก็สินะ
เออถามมันมา
เพราะว่ากับมันเนาะ ไปไปนั่งก่อนกินน้ำกินน้ำก่อนนะ แต่สิได้ปิดคลิปก่อน สิกินน้ำกินน้ำเลยสิได้ปิดคลิปเลยเนาะ เป็น
คำซี่ยังอยู่
ยังบ่ยังบ่มา ขอนั่งน้ำเด้อขอนั่งน้ำเออ โอ้ย ปะ มีคนอยากได้ทุนคืนอยู่ ฮู้นะ ฮู้นะ งิ้มแบบาเนาะ ซุกซุกโดนเท่าใดเมื่อวานนี่ เออ อันนี้โดนเท่าใดพูดนี่ บริเซียเออ บริเล่นหน่อยเล่นหลายเนาะมีผู้นี้แล้วบริเซีย
บ่ได้บ่ได้เล่นเด้
ญาติเมียให้
บ่มีบ่มีเงินเล่น
อืมนะ ผู้นี้ก็บริเซียเนาะ
บ่ได้มา
เสียเสียหลาย
บ่ได้มา
<laughs> เสียบ่ได้มา
เนาะการได้มาฮอดที่แล้วเนาะ ก็สิได้จบเท่านี้เด้อทุกคนคลิปนี้ก็สิขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะ กามีหยังกะสิไปปรับปรุงเด้อบ๊ายบายสบายดียิ้มแน่สบายดีสบายดี <laughs> บ่เพิ่นก็นอนหลายได้เมื่อพร้อมกันได้
อลิตานาบูดเนาะ